เส้นทาง เมืองจันทร์อุทุมพรพิสัยจะเข้าสู่บ้านโคกนะครับอำเภอเมืองจันทร์นะครับ เห็น บรรยากาศในการ เดินทางผ่านเส้นนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับบ้านโคกนะครับ เดี๋ยวจะผ่านโรงเรียนบ้านโคกแล้วก็สี่แยกบ้านโคกนะครับ เส้นนี้ด้านหลังเราก็ไปตัด บ้านหนองแคนนะครับ นี่ครับบ้านโคก ด้านหน้าเราไปอุทุมพรพิสัยนะครับ บรรยากาศหมู่บ้านนะครับ โอ้คุณยายนะครับครับ เราต้องขับช้าๆนะครับ วิถีชีวิต แล้วก็เห็น บรรยากาศนะครับหมู่บ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะวิ่งสุดบ้านเลยให้กับ ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับผู้ที่อยู่ แถวนี้นะครับหรือว่าเคยผ่านเส้นนี้นะครับก็จะได้เห็นถึงบรรยากาศข้างหน้าเราคือสี่แยกบ้านโคกซ้ายมือเราไปบ้านหนองเรือขวามือไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าทะลุ บ้านปราสาทได้นะครับเคยไปถ่ายหนังกลางแปลงครั้งหนึ่งนะครับผ่านห้วยทับทันได้นะครับเส้นนี้นะครับ ขวามือนะครับถ้าตรงไปอุทุมพรนี่ป้ายบอกนะครับตรงไปอุทุมพร นะครับ ซ้ายถ้าซ้ายมือเราไปนู่นแหละครับออกข้างๆบ้านเก็บงานเลยนะครับ เราจะตรงไปนะครับนี่คือโรงเรียนบ้านโคกนะครับขวามือเรานะครับ บรรยากาศในการเดินทาง อากาศครึ้มๆในวันนี้นะครับที่ อำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ บ้านหนองไฮ4 กิโลนะครับอุทุมพรพิสัย10 กิโลก็ไม่ไกลนะครับจากตรงนี้ไปทางหลวงชนบทสก3007นะครับเส้นนี้นะครับ ฟ้าอาจจะครึ้มๆหน่อยนะครับ บรรยากาศในเส้นทางของการเดินทางในวันนี้นะครับ ไม่ไกลมากนะครับบ้านโคกกับบ้านหนองไฮนะครับ เป็นเมืองจันทร์ต่ออุทุมพรพิสัย นะครับ ตอนนี้ กำลังดีเลยข้าวนะครับฝนก็กำลังมานะครับ พายุเข้านะครับวันนี้วันที่เราเดินทางอยู่ตอนนี้ นี่ครับไปได้นะครับศรีสะเกษอุทุมพรเส้นนี้ก็จะไปทะลุสี่แยกอุทุมพรพิสัยนะครับ นี่คือบ้านสวัสดีนะครับ โอ้ชื่อเพราะจังนะครับ บ้านสวัสดีนะครับ ช่วงนี้การสัญจรก็จะ 4:30นะครับตอนนี้แต่ว่าโอ้โห มืดเหลือเกินนะครับ นี่น้องๆนักเรียนก็กำลังเลิกเรียนนะ ซ้อมกีฬาเสร็จนะครับนี่คือบ้านสวัสดีอยู่นะครับ ดูในหมู่บ้านนะครับ ถนนดีนะครับแล้วก็กว้างด้วยนะครับ บรรยากาศของการเดินทางในวันนี้นะครับ เราน่าจะได้ดูจนถึงบ้านหนองไฮไปเลยดีกว่านะครับรีวิวให้ถึงบ้านหนองไฮเลยนะครับโอ้น้องๆเลิกเรียน บรรยากาศ ของการเดินทางเอามาหนองไฮอีก3 กม.นะครับ หนองไฮตำบลหนองไฮอุทุมพรพิสัยบ้านนั้นก็โอ้มี FC ขอมาอยู่นะครับว่าอยากเห็นนะครับ อยากเห็นตำบลหนองไฮบ้างนะครับเรียกว่าเป็นรอยต่อระหว่างอุทุมพรพิสัยกับเมืองจันทร์นะครับ ซ้ายมือก็น่าจะทะลุโพสีได้นะ นี่สุดเขตเมืองจันทร์แล้วนะครับนี่ เส้นนี้ยังไม่เคยทำคลิปนะครับ ผ่านมาเส้นนี้นะครับ เราชมบ้านหนองไฮไปโอ้ทำถนนอีกบ่นี่ เห็นรถไซเรนหรือว่าไฟฟ้า หนองไฮ2 กม.อุทุมพรพิสัย8 กม.นะครับ ช่วงนี้ก็จะทำถนนนะครับมาเมื่อกี้มาจากบ้าน ฮีงอยนะครับก็ทำนะครับถนนทำเป็นช่วงๆนะครับ เราจะได้เห็นฟิล อัปเดตด้วยนะครับในการเดินทางมาเส้นนี้นะครับจะได้ระมัดระวังด้วยนะครับในการใช้รถใช้ถนนนะครับก็ถือว่า มาให้ท่านผู้ชมได้ดูด้วยนะครับ คืบหน้า ในการ ทำถนนซ่อมถนนกันด้วยนะครับ นี่นะครับทางถ้ารถล้างมาใหม่ๆก็ หลบหลีกนะครับถ้าไม่อยากให้รถเลอะนะครับ แต่ถ้าลุยก็ได้เลยนะครับ เป็นช่วงนะครับช่วงบ้านอีงอยอีกที่หนึ่งแล้วก็ตรงนี้อีกนะครับบ้าน เลยบ้านสวัสดีมานะครับนี่ ก็มีการซ่อมถนนนะครับ ศรีสะเกษ32 อุทุมพร8 กม.นะครับ โอ้กระเทือนกระเทือนนะครับ เส้นทาง3007นะครับทางหลวงชนบทนะครับสก3007นะครับ เราไปบ้านหนองไฮกัน ไปอุทุมพรพิสัยนะครับ ส่งไปถึง FC อยู่ในโซนนี้นะครับเคย เที่ยวทางเคยไปโรงเรียนเคยไปค้าขายเคยไปเยี่ยมญาติหรือว่าบ้านญาติอยู่แถวๆนี้เคยมาเยี่ยมในอดีตไม่ค่อยได้มาก็จะได้เห็นนะครับบางคนก็ไม่เคยกลับบ้านมาบางคนก็ โอนไปเป็นคนจังหวัด นั้นจังหวัดนี้บ้างนะครับ มีแฟนมีอะไรไปสร้างครอบครัวอยู่ตรงนั้นนะครับแต่ว่า ผมก็อยากให้เห็นถึงบรรยากาศบ้านเกิดนะครับหากมีบ้านไหนมีของดีหรือว่ามีร้านค้าชุมชนอยากนำเสนอก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับหนูอยู่บ้านนี้น่าขายอย่างนั้นอย่างนี้เอาเม้นได้เลยนะครับ ว่าแนะนำร้านค้าได้เลยนะครับ คอมเมนต์ข้างล่างนะครับนี่บ้านหนองว่านะครับ บ้านหนองว่านะครับ นี่บ้านหนองว่านี้บ้านของบุญมาภาพยนตร์นะ น่าจะใช่นะครับ นี่แหละครับบ้านของหนังกลางแปลงบุญมาภาพยนตร์ น่าจะอยู่โซนๆนี้นั่นนะครับเห็นรถแล้วขวามือนั่นแหละครับ
เออ
รถจอดเป็นตับๆเลย โอเรียงเลยนะครับ ใช่นะครับ นึกได้ว่าบ้านหนองว่านี้นะครับ
อืม
หนองว่าหนองไฮนะครับเป็นอุทุมพรพิสัยแล้วนะครับ ต่อเขตพอดีเลย นะครับโอ้คุณตา ปั่น เกี่ยวหญ้าเนาะ ต่อข้างหน้าเราก็จะเป็นบ้านหนองไฮนะครับ ได้เห็น เส้นทางตรงนี้ด้วยครับเพิ่งเห็นนะนึกขึ้นได้ว่าเป็น ของบุญมานะบ้านหนองว่าก็เลยแต่ไม่ได้ถ่ายด้านข้างนะครับพอดี
แพน แพนไม่ทัน
ตรงนี้มีต้นตาลด้วยนะครับนี่ขวาซ้ายมือเรานี่
อืม
กองอีสานเขียวนี่ต้นตาลโอ้หลายอยู่นะครับหลายต้นอยู่เรียงเป็นแถวสวยดีเหมือนกันนะ
ได้ อืม
นึกว่าวิ่งอยู่แถวอุทุมพรปรางกูอยู่นะนี่ มีไผ่แซมด้วยครับนี่
อืม
สวยดีเหมือนกันนะครับนี่เขากำลังทำไหล
โอ้ยแถบนี้ทั้งแถบเลย
เป็นแถบเลยโอ้ พี่บุญมาคงจะไม่อาจจะไม่ได้ชมคลิปถ้าชมคลิปบ้านผมก็จะมีผมจะบอกอ่ะ <laughs> นี่ครับสวย
อืม นี่
โอ้น่าจะจอดถ่ายรูปซะหน่อยนะ แต่ไม่เป็นไรครับทางมันแคบแล้วก็ ไม่ต้องจอดนะครับ
ที่มันเคยถ่ายนั้น
นี่คืออบตนะครับซ้ายมือเรานะครับ
อืม
อบตหนองไฮนะครับ
ว่ามันอยู่ใกล้เอง
อุทุมพรพิสัยเลี้ยวขวาศรีสะเกษเลี้ยวขวานะครับ จะเป็นทางเชื่อมกันนะครับเส้นนู้นก็ไปอำเภอเมืองจันทร์นะครับเส้นข้างหน้าเรานี่นะครับ ไปได้นะครับ นี่ตัว Y นะครับ แยกตัว Y ในทางตรงไปก่อนนะครับถ้าแยกแบบนี้นะครับให้ทางหลักไปก่อนนะครับ เราจะเข้าสู่บ้านหนองไฮนะครับ ได้ สมใจ FC แล้วครับที่อยู่บ้านหนองไฮบอกว่ามาบ้านหนองไฮหน่อยอยากเห็นบ้านตัวเองนะครับไม่ได้กลับบ้านมานานเหมือนกันนะครับ ผม จัดให้นะครับ
ว่าให้ส่งคลิปบอก
จัดให้นะครับ นี่ครับหมู่บ้านหนองไฮนะครับ บรรยากาศการเดินทางในวันนี้นะครับช่วงเย็นๆประมาณ 5:30 นนะครับตอนนี้แต่ว่ามืดเหลือเกินนะครับ
4 โมงครึ่ง
โอ้ 4:30 นนะครับขออภัยนะครับ มืดๆนะครับ นึกว่า 5 โมงนะครับขออภัยมีคนคอยบอกเวลาด้วยครับ การเดินทางนะครับ มืดแล้วนะครับ ขวามือเราไปวัดนาโนนนะครับ ไปทะลุนู่นนะครับ บ้านพงพดได้นะครับ ซ้ายมือเราออกโนนอะไร โนนที่ออกเห็ดออกเยอะๆนะ จำชื่อโนนไม่ได้ครับนี่ครับ ไปออกบ้านหนองว่า ได้นะครับนี่ โนนหนองว่านะครับตำบลโดดได้นะครับ ซ้ายมือเรานะครับ ผ่านทะลุป่านะครับ ตรงนี้นะครับ บ้านหนองไฮครับหมู่บ้านใหญ่นะครับ แล้วก็เส้นทางก็สะอาดสะอ้านนะครับ หมู่บ้านนี้สวยงามนะครับ แต่การใช้รถใช้ถนนก็ควรระมัดระวังนะครับ เพราะว่ามันเป็น เส้นระหว่างหมู่บ้านนะครับ นี่คือวัดหนองไฮอยู่ซ้ายมือเรานะครับ เราก็จะ ผ่านบ้านหนองไฮนะครับสำหรับ การเดินทางในวันนี้นะครับหนองไฮตำบลหนองไฮ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ ขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ